สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีพระนามเดิมว่าพระนเรศหรือพระองค์ดำเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชและพระวิสุทธิกษัตรีเสด็จพระราชสมภพเมื่อพุทธศักราช สองพันเก้าสิบแปด ที่พระราชวังจันทร์เมืองพิษณุโลกมีพระเชษฐภคินีคือพระสุพรรณกัลยามีพระอนุชาคือสมเด็จพระเอกาทศรส สมเด็จพระนเรศวรมหาราชขณะทรงพระชนมายุเก้าพรรษาต้องเสด็จไปประทับณกรุงหงสาวดีและได้เสด็จกลับคืนกรุงศรีอยุธยาเมื่อพระชนมายุได้สิบห้าพรรษาเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ขณะมีพระชนมายุได้สามสิบห้าพรรษาสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด สิริพระชนมายุ ห้าสิบ พรรษา ทรงครองสิริราชสมบัติ สิบห้า ปี เพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ได้ทรงทำคุณประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองและปกป้องผืนแผ่นดินไทยประชาชนชาวไทยจึงร่วมกันน้อมถวายสักการะแสดงความจงรักภักดีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ได้ทรงกอบกู้อิสรภาพของไทยจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรกและได้ทรงแผ่อำนาจแห่งราชอาณาจักรไทยออกไปอย่างกว้างใหญ่ไพศาล และด้วยความมุ่งมั่นในการต่อสู้กับข้าศึกเพื่อธำรงรักษาความเป็นไทยพร้อมที่จะปกป้องผืนแผ่นดินไทยเอาไว้อย่างแม่นมั่นแม้แต่ในขณะที่ทรงพระประชวรพระองค์ก็ไม่เคยลดละความตั้งใจในภาระหน้าที่ของจอมทัพที่ยิ่งใหญ่ไม่ยอมให้ข้าศึกศัตรูเข้ามารุกรานบ้านเมือง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชองค์พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงศรีอยุธยาได้ทรงกระทำศึกกับอริราชศัตรูตลอดรัชสมัยของพระองค์โดยไม่เคยคำนึงถึงความลำบากพระวรกายแต่อย่างใด วีรกรรมในการศึกที่สำคัญของพระองค์คือทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชแห่งกรุงหงสาวดีจวบจนวาระสุดท้ายของพระชนชีพพระองค์ได้สวรรคตณค่ายหลวงทุ่งดอนแก้วเมืองหางก็อยู่ในระหว่างการยกทัพหลวงไปกระทำศึกเพื่อเข้าตีกรุงอังวะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ยี่สิบห้า เมษายน เหล่าข้าราชการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยทุกนายขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้ทรงพระคุณอันยิ่งใหญ่โดยขอตั้งใจที่จะปฏิบัติงานเพื่อประชาชนและพร้อมสละประโยชน์สุขส่วนตัวเพื่อดำรงไว้ซึ่งประโยชน์สุขส่วนรวมเพื่อความตระหนักและสำนึกในเกียรติภูมิของชาติมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณประโยชน์เพื่อเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทในการปกป้องราชอาณาจักรไทยให้มั่นคงยั่งยืนตลอดไป